มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ร่วมมือวิคเตอร์สปอร์ต เซ็น MOU ยกระดับวงการแบดมินตันภาคใต้สู่ความเป็นเลิศ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 9 ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และนายจาง ห้าว ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท วิคเตอร์ สปอร์ต ประเทศไทย จำกัด ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนากีฬาแบดมินตันสู่ความเป็นเลิศ และอุปกรณ์แบดมินตันครบวงจร พร้อมทั้งสร้างโอกาสฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้นักศึกษา โดยคณะผู้บริหารของทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ห้องประชุมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่
ความร่วมมือกับบริษัท วิคเตอร์ สปอร์ต ไทยแลนด์ในครั้งนี้เนี่ยก็โดยเฉพาะยิ่งทางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันแบดมินตัน และกีฬาแบดมินตันเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นกีฬาที่ popular มาก คือเรามีอาคารหลังเก่าอยู่แล้วเนี่ย8คอร์ต แต่ก็ปรากฏว่าเต็มหมด เราก็สร้างอีกนะอีกสนามหนึ่ง14 คอร์ต ปัจจุบันก็เต็มอีกนะฮะแล้วตอนนี้กำลังสร้างสนามที่3นะกำลังลงมือก่อสร้างอยู่ ก็จะมีอีก 14 คอร์ตอย่างนี้เป็นต้น นะก็แสดงว่าได้รับความนิยมมากทั้งจากนักศึกษาทั้งบุคลากร มาใช้ในทั้งในเวลา ราชการนอกเวลาราชการ นอกเวลาราชการก็มีบุคคลภายนอกเนี่ย มาใช้กัน มากมาย เพราะงั้นการร่วมมือกับบริษัท วิคเตอร์ สปอร์ต ไทยแลนด์เนี่ยก็จะส่งเสริมกีฬาแบดมินตันนะครับให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งด้านของ การสนับสนุนการแข่งขันทั้งภายในหมายถึงระหว่างนักศึกษาด้วยกันเอง แล้วก็ระหว่าง นักศึกษาสถาบันการศึกษาต่างๆ แล้วก็รวมทั้ง ประชาชนภายนอกด้วยนะ ที่เขาไปใช้ สนามของเรานะก็ต้องขอบคุณบริษัท วิคเตอร์ สปอร์ต ไทยแลนด์นะครับที่มาร่วมมือในการ ลงนามความร่วมมือในครั้งนี้นะก็เชื่อว่าในอนาคตก็จะ มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ
การลงนามความร่วมมือกับวิคเตอร์สปอร์ตในครั้งนี้ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับวงการแบดมินตันของมหาวิทยาลัยในทุกมิติ ทั้งการจัดการแข่งขันระดับภายในและภายนอก รวมถึงการพัฒนานักศึกษาร่วมกับสถาบันการศึกษาอื่นๆ ไปสู่ความก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ถือเป็นก้าวสำคัญเนื่องจากมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาและกีฬาที่สำคัญของภาคใต้
ที่ผ่านมา 58 ปีวิกเตอร์ก็ตั้งใจที่ดูแลการกีฬาแบดมินตันทั่วรอบครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยครับมหาลัยวลัยลักษณ์เป็นส่วนกลางของภาคใต้ค่ะก็เป็นตัวแทนของกีฬาของภาคใต้ของประเทศไทยค่ะก็เลยผมมองเห็นว่านี่เป็นโอกาสของบริษัทวิกเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์ครับที่มีโอกาสร่วมมือกันครับจริงๆต้องเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกของมหาวิทยาลัยครับหวังว่า เวลาวิกเตอร์ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมีความสามารถอบรมนักกีฬา อบรมผลิตภัณฑ์สินค้า ที่มาสร้างนักกีฬาที่มีชื่อเสียงหรือนักกีฬาที่ professional มากขึ้นครับ ส่วนเรื่องกีฬาก็คือหวังว่าวิกเตอร์มีความสามารถร่วมมือกับมหาลัยวารินาที่โปรโมทกีฬาแบดมินตันในมหาลัยในภาคใต้หรือประเทศไทยมากขึ้นค่ะ ส่วน religion area คือวิกเตอร์จะมีโอกาสร่วมมือกับมหาลัยที่มาดูแลกีฬาแบดมินตันในภาคใต้ที่มีกิจกรรมที่มีงานแข่งที่มี Academy เยอะขึ้นนะครับ
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ มีเป้าหมายสำคัญในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และข้อมูลในการพัฒนาการจัดการแข่งขันกีฬาแบดมินตันให้มีมาตรฐานสากล อีกทั้งยังเป็นช่องทางสำคัญในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านกีฬา ระหว่างสถาบันการศึกษาและภาคเอกชน ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการเพิ่มพูนทักษะและประสบการณ์การเรียนรู้ของนักศึกษาและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง
ก็รู้สึกภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่าได้รับการสนับสนุนจากบริษัทวิกเตอร์ซึ่งบริษัทวิกเตอร์ก็เป็นบริษัทที่ชั้นนำในกีฬาแบดมินตันอยู่แล้วเป็นกำลังใจแล้วก็เสริมความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับคือพอเราได้อุปกรณ์ที่มาตรฐานระดับโลกทำให้เราจะอยากเก่งขึ้นครับทำให้ตัวเองได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวกเตอร์เป็นมาตรฐานโลกนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขันให้แก่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ